การนมัสการครับปู่เป็นจังไดน้องวดนี้ความฝันว่าจังไดเนาะครับความฝัน
อัน ปู่ฝันนั่นเนาะ ฝันว่าไปเล่นนำมัน หลวงพ่ออิน พุ่นเพิ่นอยู่อั่น อยู่ดอนปู่ตา หลวงพ่ออิน ไปน่ะเพิ่นได้เว้า เรื่องให้ฟังว่า โอ้ยหลวงพ่อหั่นนะ จักอัน แม่นหยังมาลักกินไข่ผมหั่นนะ ไข่ไก่เพิ่น ไก่หลายได้อยู่วัดนี่ไก่หลาย เอ้ามันกินจั่งใดหลวงพ่อหั่น กิน ยังไข่ยังขอหลอคือเก่าอยู่พะนะแต่ว่าโกนทั้งสองอันพะนะ มันสิแม่นอิหยังมากินหั่น ห่วย คันว่ากามันบ่แม่นดอกหลวงพ่อซั่นกามันต้องคาบหนีเด้ซั่นดอก กามันต้องคาบหนีซั่น ย้านมันแล่นซั่นดอกย้านมันแล่นกินแล่น
อืม
มันจกกินซื่อๆมันก็เอาไว้คือเก่าไข่มันนั่นได้ว่าจั่งซี้เนาะ เว้าไปแล้วโอ้ยมันผมเสียดายแรงไข่ยามใดก็มากินยามนั้นว่าซั่นนะเลาว่า เพิ่น
เป็นความฝันปูนะครับเนาะ
ความฝัน
ความฝันปริศนาเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นศูนย์
โอ้
กอ
เพิ่
ครับ
ไก่
นศูนย์
กอไก่กอกาลอแลน
เจ้าของก็พอเพิ่นเว้าจั่งซั้นแล้ว ปฐมจังหวะเจ้าของนอนสะเดิดขึ้นเดะบัด
ครับ
สะเดิดขึ้นเพราะว่าไอยามคืนมันหนาวเดะดงมูลแม่นบ่ล่ะ ดงมูลมันหนาว ยามหนาวนี่ไอดี <coughs> ก็ บ่แม่นเป็นเลขเป็นเบอร์เดะ
ครับ
บ่แม่นเป็นเลขเป็นเบอร์ก็เลย บ่แม่นกูฝันได้เลขบ่เลยว่าจั่งซี้เนาะ แม่นกูฝันได้เลขบ่ มา ตียามคืนก็ย้านมันลืม <laughs> เพราะว่ามันลืมเป็นกันฝันแล้วมันลืมโลดมันผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เลยมาตีแล้วสิเขียนให้เบิ่งเด้อ
ครับผม
สิเขียนให้เบิ่ง
ฝันว่า เห็นไข่
อัน ไข่สองหน่วย
เห็นฝันเห็นไข่สองหน่วย
ไข่สองหน่วยนะครับคุณผู้ชม
ไข่สองหน่วยบัดนี้
ไข่สองหน่วย
ไข่สองหน่วยแล้ว
ยังไม่กินครับปู
แล่น
แลน
แล่นมากินอืม
ว่ามันแล่น มากินคักๆกันน่ะเพราะว่าบ่เว้าแล้วเว้าบ่ทันจบเนาะ
ครับ
แล่นมาแล่นยกคอพะโว้ขึ้นพอดีเดะแล่นยกคอพะโว้ขึ้นพอดี
อืม
ครับ
โอ้โห
นะ แล่นมันก็แล่นมันก็เป็นเจ็ดดิคิดว่าแล่นเป็นเจ็ด
แล่นเป็นเจ็ดบ่ปู่
แล่นเป็นเจ็ด
แล่นนี่เป็นเจ็ด
ตีเอา
อืม
ผู้เดียวเจ้าของนั่นล่ะ
ครับ
ห่านี่ไข่สองหน่วย
ไข่สองหน่วย
เด้อฟังเด้อไข่สองหน่วยนี่ปู่ตีใส่
ครับ อืม
220ห่านี่แล่นนี่มันยกข้อขึ้นแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
ยกข้อขึ้นปู่เลยตีใส่2 4นี่แล่นมันสี่ขาเดะ
อืม
อืม
เนี่ย247ปู่ตีใส่เดะบัดนี้
ครับ
แต่ว่าปู่พอ
ไข่สองหน่วยนะปูตีจังได
นี่ได้สองอยู่
นี่เลย 222 220
220
เออเพราะว่าศูนย์มันศูนย์ไปพอแห้งแล้วเนาะ มันศูนย์ไปพอแห้งแล้วปู่บ่มักเด้
ครับ
มันศูนย์ไปพอแห้งแล้วแต่ว่าห่วงแต่อี22นี่ เลยสิเอาอี22ลงมานี่
อืม
เอาอี22ลงมา
อ๋อวันนี้สิเบิดอีหลีซะบ่วันนี้นะ
มาใส่ เนี่ยมาใส่27นี่
โอ้27
คือตัวปูมักที่สุดในโลกเลยนี่ 27
โอ
โอ้ในโลก้เลยเหรอปู่
มากที่สุดเลย
เออนี่
โอ้มากที่สุดในโลกเลย
27นี่มักที่สุด ฮะนี่เลข
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผม
มีแค่นี้เด้อเลขมีแค่นี้ ในความฝันมีแค่นี้
แค่นี้หรือเปล่าครับปู
เออแต่ว่าบัดนี้เลขความคิดเอาดิบัดนี้ คิดเอา62กับ16
62 96
เออนี่มัก ฮะนี่ เลขสองตัวนี่เลขสองตัวมันนี่ มึงเด้อกูสิเฮ็ดใส่เด้อเฮ็ดนี่ใหญ่ใหญ่อยู่ดอกเนาะนี่ก็เนาะ
ยังอยู่ครับ
ใหญ่อยู่ปู่
17กับ27ใหญ่อยู่ดอกซ้ำนี่ก็ได้ นี่ให้ มักล่างเด้อมักล่างเด้อตัวนี้มักล่าง
มักลาง
ตัวนี้มักบนตัวนี้
มักบน
มักบน ตัวนี้ในความคิดครับมันเปิ้น
แต่ปูมักที่สุดในโลกนี่ตัวปู
227
227ตัวครับ
227 มักที่สุดในโลกเลยนะครับ
เออ
มักที่สุดในโลก
มักที่สุดในโลกเลย
โอ้
คิดว่ามันสิแม่น
กลับ
จังซี่
อ่ะเดี๋ยวกลับ
กลับ
แต่มันเคยเป็น
ให้ ครับ
งวดหนึ่งหันกัน
โอ้
779โอ้997 แล้วก็94
ครับ
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ FC แฟนช่องนะครับตัวเลข
94 งวดที่ผ่านมาแม่นเนาะปูเนาะ
เอองวดที่ผ่านมาน่ะ
กาฬสินธุ์ นะครับ
ฮะนี่ มาเพิ่นนำ
ตามนี้เลยนะครับ
เลขพระเจ้านำ
อืม
ของเจ้าของมัน8448 8 9449
ครับ
ว่านี่เพิ่นว่าสามมาแห้งเขาสามน้ำเพิ่น
อืม
มันก็เลยปัดไปเลยแล้วแต่ว่าของเจ้าของเจ้าของถืออยู่นั่นอัน
ก็เลยเปิ้นแม่น้ำเปิ้นเลย
งวดวันที่
หนึ่งหัน
16 ธันวา
ถือ 94นี่
งวดที่ผ่านมาก็
2563 นะครับ
94 อยู่เขา
เขาอยู่มั้งครับปู
งวดที่ผ่านมากับเขา
งวดก่อนก็เ
โอ้เขามา
เป็นความฝัน
ขามา 3งวด4งวด
เป็นความฝันของหลวงปู่เนาะครับเนาะ
งวดที่4 ดิ
อันนี้งวดที่4หรอบอกปู
เออ
ฝันว่าไข่
มีแต่ฝัน
สองหน่วย
เออ
แลนมากินไข่สองหน่วย
แม่นแล่น
มักที่สุดในโลกนะครับคุณผู้ชม 227นะครับ
หลายเด้อยู่นี่แล่นอยู่วัดเท่าหลาย
227 นะครับหลวงปู่มักที่สุดใน
โอ้มีแลน
มีแล่นมีหลาย
โลกนะครับคุณผู้ชมอ่ะ
แลน ของจริงก็มีนะที่วัดเนี่ย
ของจริงมี
โอ้
รถเหยียบตายหลายตัวแล้ว
ไก่ปลากระไรปะครับ
ไก่ป่าก็หลาย
คือแปลกที่หลวงปู่ไก่ป่ามาอยู่กับไก่บ้านตลอดเลย เยอะมากเหมือ่นกัน
บ รู้คือกัน
อ๋อมาอยู่น้ำกันเลยปู่
เขาเจ้าก็เอามาแต่บ้านหมู่เจ้าก็มีเขาเจ้าไปเอาเมียทั้งพุ่นเขาเจ้ายังเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เอาไก่ป่ามาปล่อย
อ๋อ
ไว้นี่
ตรงนี้เป็นป่าชาบ่ปู่ตรงนี้เป็นป่าชาเก่า
มันเป็นปราสาทเก่า ที่วัดคุณน่ะปราสาท
นะ
เป็นป่าชาเก่าเนาะ
ตั้งเป็นปราสาท หลายไก่มันบ่ลึงคนดอกไก่ป่าน่ะ
นะครับผมแคปที่จบเลยนะครับผมแอดจะไม่ขึ้นให้นานนะครับ
อ๋อ ที่วัด
จะไม่จับภาพ ไม่นานนะครับผม
มีปู่พญานาคมีอะไรมาอยู่ไหมปู่เคยเห็นไหมฮะ
รีบแคปรีบจับนะครับรีบจดเลยนะครับ
ที่นี่มี
แต่ว่าเจ้าวาดเพิ่นฝันอยู่ฝันดูโพด
เพิ่น
ปู่ฝัน
อ๋อ
เรื่องพญานาค
เห็นไข่
อยู่สิอยู่พี่นะ
สองฟองครับว่าแลนมากินไข่สองฟอง
อยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
พญานาคเพิ่นฝันเห็นดู
ปู่ตีเป็น220
เจ้าวาด แต่ว่า
อ๋อ
ปู่บ่ฝันเห็นเทื่อดอกแนว
247 ส่วนปู่ที่ชอบที่สุดนะครับก็คือ
มีแต่ฝัน
227กับ 1727 นะครับ
ธรรมดาล่ะฝันแล้วก็ตีใส่เลขใส่เบอร์ไปมันก็ถูก
อันนี้คือตัวรองนะครับผม
อ๋อ
ซื่อๆนะ
ก็แปลกเนาะฝันเห็นแต่เลขแต่เบอร์เนาะคุณผู้ชม
นี่ปู่ว่าชอบที่สุดในโลกนะครับ
นะครับ
227กับ 1727 ครับอันนี้คือตัวรองนะครับตัวรอง
เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางกับปู่นะครับทุกอย่างมีโอกาส
นะครับผมรีบแคปเลยนะครับ
เข้าและก็หลุด นะครับ
แม่นอยู่
ก็จงใช้วิจารณญาณเนาะเราการรับชมเพราะฉะนั้นก็
งวด404โทรไปหาปู่น่ะ โทรไปหาปู่เพิ่นเป็น ปู่อยู่ไสบุ578หรือว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แต่เบอร์ รหัสอันไป อัน อิหยังเงินเขาเจ้าแหม แม่นเบอร์404เข้าฮอด3ตัวแหม สิเว้าให้ผู้ใดฟังก็บ่กล้าเว้าสิโทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่รับ
อืม
ย้านว่าบ่แม่น
ครับ
อ๋อ
เข้า3ตัวเลยแหม
เข้าสามโต้งวดที่ผ่านมาก็ได้สามโต้ก็คือกัน
3 ตัวคือกัน
ได้ถึงงวดละสามโต้เนาะ
ปู่มัก3ตัวอีก นี่ที่สุดปู่
ปูมักที่สุดนี่แหละครับนี่
นี่ล่ะเอาให้โยมเบิ่ง
มักที่สุดเลยปูนะ
เด้
แต่ว่าชอบที่สุดในโลก
ในโลกเลยนะชอบสุดในโลก
227
ใช่ปู่227นี่นะ
เลขงวดนี้จะเบิ่นแท้แล้ววะ
เว้ ย 227นะครับ
ผมว่า ไปใส่ก็ได้แต่ ตัวเบิ่น
เอาลองเบิ่ง
ปู่มักที่สุด
22 นะครับนะครับเนาะ
หา
227
เป็นแนวทางนะครับนะปู่เนาะ
มันหมาน ฉลองปีใหม่
เป็นแนวทางให้กับ FC แฟนช่องทุกท่านเด้อ
ฉลองปีใหม่เนาะปู่เนาะ
ให้ญาติโยม
ครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเราเป็นแนวทาง
อันปู่บ่ได้ฝันเป็นตัวเลขนี่ แม่นบ่
ตีเป็นปริศนาเอาเนาะ
แต่ตีเอาซื่อๆ
ถ้าญาติ
แต่ตียามใดมันเคยถือยามนั้นนะ
อ๋อถ้าญาติธรรมตีเอาที่แม่นก็ตีได้เลย
แม่น
ก็เอาตามที่ปูฝันเนาะ อ๋อนี่ครับแคปหน้าจอเอาเลยก็ได้คุณผู้ชมนะครับเลขก็ไม่เยอะนะครับ แต่ปู่ชอบที่สุดในโลกคือ227นะครับเบิ้ลนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการรับชมนะครับ ปู่มีอะไรจะฝากอวยพรปีใหม่ให้ญาติธรรมเลยครับ
อันนั้นล่ะ
อวยพรเป็นภาษานะปู่
ให้โชคแล้วเนาะ
อันโชคนั่นล่ะอันโชค
ให้โชคแล้ว
อวยพรเป็นภาษาได้ไหมปู่เป็นภาษา
ลาภมันล่ะ
ให้โชคแล้วนะครับ
ไทยก็ได้
เอาอันนั้นล่ะเอาโชคลาภอันนั้นล่ะ
ปู่ให้อันนี้อย่างเดียวเนาะ พรอื่นไม่ให้ให้3ตัวนี่นะ
แม่น
ครับ
227
ครับผม
คัน
อ๋อ
ตัวเลขมงคลของ
มันแม่นก็สุดยอดนั่นล่ะ
ก็แม่สุดยอดปู่ให้ปีใหม่นะครับของขวัญปีใหม่
หลวงปู่นะครับ เป็นความฝันนะครับ
227นะครับ ให้
แต่ว่า
ฝันว่า ไข่สองฟอง
นะครับปู่บอกว่าให้นี่แหละครับให้
มีแรงมากิน นะครับ
ตัดเบิ่งแน่ล่ะเนาะ
นี่แหละครับ
ก็ลองให้ทุกท่านลอง
ครับตัวน้ำใดตัวใดปู
สาธุสาธุ
ไปดูในตำราก็ได้นะครับผม
ครับตัวใด
นั่นน่ะ
องวดก่อน
2
นี่มันสิเป็นตัวนี้บ่ซั่นนี้คิดว่ามันเป็นตัวนี้บ่เป็นอีหลีแหม
ธันวาคม 2563 นะครับ
อันนี้สูตรปู่ใช่ไหม
คิดว่านี่
งวดก้อนนี่เขียนไว้เตรียมไว้ที่นี่งวดก้อนนี่
นี่
นี่แหละโอ้
ซื้อ
งวดก้อน
997กับ
บ่แม่นเขียนไว้ซื่อซื้อ
998 94เลยนะอ๋อ
อันไหน
อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะ
นี่ งวดที่ผ่านมา
นี่
งวดที่แล้ว ปูให้ตามนี้
แต่งวดนี้ได้ตัวนี้เนาะปูเนาะ
แม่นบัดนี้
แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมครับผม
มันอยู่ไสล่ะ
เนาะฝากแคปด้วยนะครับผม
มันอยู่ไสล่ะหนึ่งหันแหม
อันนี้ของงวดนี้
ของงวดนี้ครับ
อันนั้นของงวดที่แล้ว อันนี้ของงวดที่แล้ว
เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวครับปู
อันนี้
สิให้
ปูจะให้งวดนี้ดูจะ
งวดนี้
ชัดๆดูอ่ะปูชอบไปไหน
เดี๋ยว เบิ้งอีกทีนึงนะครับ
นี่มันอันนี้มันอันนี้ฝันเนาะ
ครับผมเป็นความฝันของหลวง
วันครับ
ฝันเค็งๆ
ปู่กาฬสินธุ์นะครับ
บัดนี้มาตีเอาเจ๋งๆเอาในใจเจ้าของซื่อๆดอก
227 นี่ปูตีให้แล้วนะครับตีแบบเลขไม่เยอะ
อืม
เอาไป3ชุดนะ
ตองแท้เบิ้ลแท้อ๋อแล้วจับ
เป็นสูตรคำนวณเลยปูเนี่ย
บอแม่สูแล้วจับเลขให้
บ่ ฝันจับเลข
จับเลยให้อ๋อจับให้เปิ้นจับให้
จับสามกลับไปซื้อแหม
ยามใดมันก็เป็นยามนั้นแหม
เออมันก็เป็นสามกลับไปซื้อ
กับ สามกับซื่อ
สามครับ
เออสามกลับ
อ๋อ
272 227 722 อ๋อ
ก็วนไปวนมาคือเก่าเนาะอ๋อ
แต่ปูมากที่สุดคือ227 นะครับ
เออนี่ตัวกลาง
ตัวกลางนะครับผม
ครับตัวกลาง
เออ
ที่ปูชอบที่สุดในโลก227
227
ชอบที่สุดในโลก
นี่ครับผม
227
นี่ที่ปูคนกลับให้นะครับเด้อนี่กลับให้แล้ว
กลับให้แล้วที่ปูชอบ
นะครับผมกลับให้แล้ว นะครับ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือ227นะครับผม มักสุด227
อันนี้เอาให้แล้วเด้อนี่ให้หมดแล้วเด้อ
ครับอ๋อเดี๋ยวจัดไปเลยปู อันนี้เลขซองใช่ไหมปูเนี่ย
นี่
เลขซองอยู่ในซองนะปูเนาะ
อยู่ในซองนั่นก็อยู่ในซองก็เลขซองนั่น
เลขซองครับ
ซอง
เลขซองครับ เลขซองของปู่เนี่ยไม่มีขายนะครับ ให้ฟรีเลยครับคุณผู้ชมของขวัญปีใหม่ ไม่มีขายครับ
อืม
ของเราไม่เคยมีเลขซองนะครับคุณผู้ชม มีแจกฟรีญาติธรรมได้บุญทุกคนนะครับ ได้ชมทุกท่านนะครับสาธุสาธุ เลขซองครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยดูได้นะครับไม่โกหกนะครับเลขซองครับ
สองขาว
ซองขาวครับ
อันตะกี้ก็ไปพุ่นล่ะอยู่ภาคใต้ เป็นพระโครงการพระราชินี
โอ
ไปอ้ยู่พุ่น
กลับมาอยู่ฝั่งอีสานโดนหรือเปล่าครับ
หลายปีแล้ว
ตอนนี้ปู่ได้จักพรรษาแล้วครับตอนนี้อายุรวมแล้ว
อัน ปี51ได้14ซั่น
14 พรรษา
ไล่
14 พรรษา
โอ้14พรรษา
บวชปี51
ปี51ตอนนี้อายุปู่รวมๆเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้อายุ
68 ปี
ครับ68ปีเด้อท่านผู้ชมนะครับผม
68
68 ปี
แต่ว่า ปู่อยากเป็นอาพาธ
โอ้ปู่บ่แข็งแรงบ่แข็งแรงบ่ครับ
ล้ม ได้ย่างไปไสนี่ต้องสักไม้คันเท้าแล้วสี่ขานะ บิณฑบาตกินบ่ได้10 กว่าปีแล้วแต่บิณฑบาตกินบ่ได้
หูดีตาดีเหรอวะ
ตาก็ลอก บ่ลอกบ่เห็น ข้างนี้ลอกข้างนี้บ่ทันลอก บ่เห็น
งวดเนาะปู่เนาะปู่อยากสิเป็นสะพานบุญให้ญาติโยม
แม่นอยู่
ครับเป็นของขวัญปีใหม่
ลองเบิ่ง
ครับไปลองเมืองเนาะเป็นแนวทางนะครับผม
อย่าว่ากัน
ถือผิดถือบ่ว่ากันให้แต่ว่าเป็นแนวทางให้
อัน ปู่เคยฝันได้เป็นโตเนาะ แดงจึ่งครึ่งมันก็บ่ออกดอก
อืม
อันเฮาเดาเอานี่ถือกว่า
โอ้มักตัวนี้ครับผมแต่227นี่มันเป็นความฝันลักษณะแบบใดปู่ที่
อืม
นั่นล่ะที่ฝัน
ปู่ ครับฝันเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่แรก
อัน ได้ไข่นั่นน่ะ
อืม
ฝันว่าไข่สองหน่วย
ครับ
เพิ่น ลุกหลวงพ่อนั่นเพิ่นว่า จักแม่นอิหยังมาลักกินไข่ผมไข่สองหน่วยเพิ่นว่า บ่มันบ่เอาหนีเด้หลวงพ่อ มันเฮียงกันสังลองอยู่คือเก่าว่าจั่งซี้แหมเพิ่นเว้า
ครับเลยมักที่สุดมัก100%เลยคือ227เนาะ
แม่น
แล้วก็หมู่62 16 17 27นี่ปู่จับให้มาจังไดครับ
จับมามันบ่ต่ำซุมซุมหยังก็ต่ำซุมนั้นล่ะ
อ๋อมันเป็นลูก